สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในสวนกันอีกแล้วนะคะ มาพบกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะพาชมบอนสีนะคะ มีไม้สวยๆมาแบ่งเยอะมากนะคะ พาชมแม่พันธุ์ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถจดชื่อเบอร์หนูไว้ก่อนได้นะคะ จดชื่อสวนนะคะ สวนสานิตบอนสีนะคะ เบอร์โทรหนูนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ ท่านใดที่จดไม่ทันนะคะ หนูจะขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ เบอร์นี้สามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ที่สวนหนูก็อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะคะ ก็เป็นไม้ของที่สวนที่ทำเองนะคะ บางท่านก็ถ้าผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาดูที่สวนได้นะคะ ก็จะมีแม่พันธุ์ให้ชมด้วย แล้วก็มีต้นลูกแบ่งด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมเลยนะคะ ใครสนใจหนูมีเก็บปลายทางนะคะ ก็คือพี่ๆรอรับของอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็จ่ายเงินกับพี่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่ สามสิบ บาทนะคะ จะส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ แบบด่วนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สีแจ่มมากนะคะ แดดกำลังออกอยู่พอดีเลย นี่ นี่ค่ะ พามาชมสุวรรณภูมิตอนแบบว่าเจอแสงนะคะ สวยมากเขาจะเป็นแดงเงามาเลยนะคะสำหรับสุวรรณภูมินะคะ ต่อไปบนสุวรรณภูมิอันนี้จะเป็นนางมนโทนะคะ เป็นสีออกโทนชมพูใบพลิ้วๆนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะสำหรับนางมนโทไซส์สี่นิ้วยังมีอยู่นะคะ มีสองไซส์น่าจะมีไซส์แปดสิบนะคะสำหรับตอนนี้ที่มีแบ่งอยู่ เป็นนางมนโทนะคะบอนเก่าค่ะ สีสวยมากออกโทนหวานๆหน่อยนะคะ นู่นนะคะเยอะมาก นี่ค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ที่แบบสีเหลือบๆเนี่ยค่ะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ยังไม่ได้ผ่าเลยนะคะ สวยมากใบดกๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคังจินดานะคะ คังจินดาก็จะมีแบ่งห้าสิบบาทนะคะ คังจินดาเป็นไม้ออกโทนแดงๆนะคะ นี่เป็นพุ่มดีค่ะ คังจินดาพุ่มไม่สูงนะคะ แต่ใบจะดกๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอินทรรังสรรค์นะคะ อินทรรังสรรค์เป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหนูพาชมลูกด้วยนะคะ ต้นลูกเขาจะยังไม่มีจุดมานะคะ จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะนี่อันนี้หนูจำชื่อไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดเขาจะชื่อว่าภูตะวันนะคะ ภูตะวัน ขอแอบดูป้ายหน่อยนะคะ อ่าใช่ด้วยนะคะ ภูตะวัน เขาจะเป็นไม้กระดูกโทนออกชมพูชมพูนะคะ ขึ้นไปบนนี้จะเป็นชมพูเข้มกว่า จะมีชื่อว่ามีซับนะคะ ใบนี้นะคะ มีซับ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นนางสุชาดานะคะ นางสุชาดาจะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นไม้ที่อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ นางสุชาดา นี่ฟอร์มนี้นะคะ ต้นละห้าสิบใบเขาจะออกเปอะๆนะคะ มีชมพูลายๆเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะอ่าสีปาดนะคะ สีเริ่มมาแล้วนะคะสำหรับสีปาดเขาจะเป็นไม้ใบยาวนะคะ เวลาโตขึ้นพื้นจะกัดชมพูนะคะ อันนี้เริ่มชมพูละเลื่อมมาแล้วค่ะ ใครรอสีปาดอยู่นะคะ ไซส์นี้หนูให้ไปราคา ห้าสิบบาทนะคะสำหรับสีปาดสีสวยนะคะ ตัวนี้แบบคล้ายๆของ อ่าเขาเรียกอะไรไม้ทนใบยาวนะคะ อ๋อคล้ายๆชมป้านนะคะ แต่ทรงใบเขาจะต่างกันนะคะสำหรับสีปาดนะคะอ่านี่จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐเป็นไม้ป้ายนะคะ หนูพาไปชมบ่อยมาก เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมอีกนะคะ นี่สำหรับไก่ทองประเสริฐนี่เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไซส์สี่นิ้วนะคะ ป้ายมาแต่เด็กเลยนะคะ ไก่ทองประเสริฐฟอร์มประมาณสามใบนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาชมต้นแม่นะคะ เวลาโตตรงเขียวๆเนี่ยจะกัดเป็นสีๆด้วยนะคะ อ่าไม้ป้ายชมพูนะคะ อันนี้นาลีบุรพานะคะ นาลีบุรพาขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นาลีบุรพาป้ายสวยเลยนะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตรงเขียวๆนี่เขาไม่ได้เขียวยันโตนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นเขาจะกัดสีนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นภูพิงนะคะ ภูพิงไซส์นี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับภูพิงเขาเป็นไม้ป้ายนะคะ เป็นชมพูนะคะ ป้ายเขียวอ่อนนะคะเนี่ยค่ะสวยมาก สีสวยนะคะสำหรับภูพิงใครชอบไม้แบบว่าสีหวานๆนะคะ น่าจะชอบตัวนี้เลย วันนี้มีไซส์เล็กนะคะ มาแบ่งให้ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเผื่อใครอยากเก็บนะคะ ตัวนี้ไม้เก่าค่ะ อันนี้ปีกกินนารีนะคะ ปีกกินนารี อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะ ปีกกินนารี สวยมากนะคะ ทรงใบสวยอ่าท่านใดรอนกใหญ่อยู่นะคะ นกใหญ่จะเป็นไม้ใบ สีชมพูนะคะ แล้วก็มีเม็ดบนพื้นใบ อันนี้คือสวยมากนะคะ สีแจ่มชมพูเข้มเลยนะคะ สวย อันนี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ นกใหญ่มันเป็นเงานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ หนูถ่ายนกใหญ่ให้ชมค่ะ ต้นละห้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นอัมพรนะคะ ขออยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับอัมพร นี่สีสวยนะคะ เนี่ยค่ะ นางมนโทนะคะ สวยมากนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสำหรับนางมนโท ใบ ผิวมาแต่เด็กเลย อันนี้รวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้าฟอร์มนี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับรวยล้นฟ้า เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นชนะศึกนะคะ ชนะศึกขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับชนะศึกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้พันท้ายนรสิงห์นะคะกำลังกลางใบอยู่นะคะ ตัวนี้ อ่าอันนี้จะเป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะ พันท้ายนรสิงห์เขาจะเริ่มกัดลายมานิดหน่อยแล้วนะคะสำหรับพันท้ายนรสิงห์อันนี้จะเป็นไซส์สี่นิ้วนะคะ คุ้มมากคือเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ พันท้ายนรสิงห์ค่ะ อันนี้จะเป็นอ่าไม้ด่างนะคะ มีชื่อว่า อ้าวลืมชื่อนะคะอ๋อ กระบี่ในร้อยนะคะกระบี่ในร้อยไม้ด่างนะคะนี่หนูขออยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับกระบี่ในร้อยนะคะเปิดด่างมาเรียบร้อยนี้ใบล่าสุดนะคะ ฟอร์มสวยนี่ค่ะอันนี้เป็นชาละวันนะคะอันนี้จะเป็นไซส์ ย่อมลงมาหน่อยนะคะสำหรับชาละวันไซส์นี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะเป็นไม้เก่าหน้าเก็บนะคะตัวนี้กัดสีแล้วค่ะเริ่มกัดมาแล้วนะคะชาละวันอันนี้ไซส์แปดสิบค่ะเนี่ยค่ะสวยมากอันนี้ยังพอมีจำนวนนะคะสำหรับชาละวันอ่าอันนี้ลูกไม้ของพ่อที่ชื่อลอยว่าขุนเพ่งนะคะนี่อนาคตก็จะตั้งชื่อเริ่มกัดสีกันมาแล้วนะคะอยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับลูกไม้ของพ่อนะคะตัวนี้มนเทียนทองนะคะสีเริ่มมากันแล้วนะคะมนเทียนทองจะเป็นไม้ใบยาวนะคะกัดออกส้มๆค่ะยิ่งกัดยิ่งสวยนะคะพอโตขึ้นนะคะเขาจะใบแข็งขึ้นด้วยนะคะโตขึ้นนะคะอันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมนเทียนทองอ่าลูกไม้ลายนี้ยังมีอยู่นะคะลูกไม้อันนี้ให้ไปยี่สิบบาทนะคะเผื่อใครอยากไปลองเลี้ยงดูอันนี้คือใบแข็งนะคะเป็นลูกไม้นะคะบอกว่าลูกไม้ยี่สิบก็ได้ค่ะมีหนูมียี่สิบอยู่ต้นเดียวนะคะสำหรับลูกไม้รหัสวันนี้ค่ะท่านใดรอองค์หญิงอนัญญานะคะกำลังออกเลยนะคะนะคะแต่ยังใบน้อยๆอยู่นะคะเดี๋ยวรออีกสักระยะหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้นะคะ เนี่ยค่ะกำลังโตกันอยู่นะคะนี่อันนี้ใบกลมน่ารักมากมีชื่อว่าบูไนนะคะบูไน เนี่ยค่ะกำลังเนี่ยค่ะกำลังเลยนะคะนี่ นะคะอีกนิดนึงเดี๋ยวจะมาแบ่งให้แล้วนะคะสำหรับบูไนใบจะกลมๆสีชมพูค่ะน่ารักมาก อันนี้หอกเหลือบนะคะขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะหอกเหลือบตัวนี้ขอเป็นเบอร์สิบนะคะเบอร์สิบหอกเหลือบค่ะอ่าตัวนี้ก็สวยนะคะเบอร์สิบเอ็ดนะคะเบอร์สิบเอ็ด ขอเป็นราคาเอาไปหกสิบบาทนะคะเบอร์สิบเอ็ดนะคะเป็นใบไผ่ค่ะสีสวยเลย อ่าเบอร์สิบสองนะคะขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเป็นฟอร์มเตี้ยนะคะดูรากทะลุเรียบร้อยนะคะใบดกดกนะคะแต่ต้นไม่สูงนะคะก้านไม่ยืดค่ะตัวนี้ขออยู่ที่เบอร์สิบสองนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะนี่ลูกไม้ตัวนี้ค่ะสวยนะคะออกสีส้มแดงนะคะเป็นพุ่มดีนะคะใครรับหนูขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะบอกว่าลูกไม้รหัสส้มก็ได้นะคะรหัสส้มห้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นขุนรัตนาวุฒินะคะท่านใดรออยู่วันนี้หนูมีไซส์ตั้งแม่นะคะมาแบ่งนิดหน่อยนะคะใครสนใจเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมนะคะสำหรับขุนรัตนาวุฒิเป็นไม้ใบหอกนะคะกัดออกขอบส้มๆแดงๆนะคะใจกลางก็จะยังเขียวอยู่นะคะก้านดำนะคะสีเข้มๆนะคะวันนี้หนูน่าจะไปถ่ายแม่ให้ชมไม่ทันนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะถ่ายแม่ให้ติดตามชมนะคะบอกได้เลยว่าสวยมากนะคะยิ่งอยู่นอกตู้ใบยิ่งแข็งค่ะตัวนี้นี่ค่ะก็จะเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะกระถางนี่หนูไม่แน่ใจเบอร์นะคะน่าจะเป็นห้าหรือหกนิ้วนะคะก็พี่ๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะไซส์กระถางเพราะว่าบางทีโรงงานเขาผลิตมาก็ คนละไซส์กันนะคะ บางทีนะคะนี่แต่อันนี้เป็นกระถางหนูว่าน่าจะห้านิ้วถึงหกนิ้วนะคะน่าจะไม่ใช่หกนิ้วแต่ว่านี่ดูขนาดต้นกันดีกว่านะคะสำหรับคุณรัตนาวุฒิไซส์นี้นะคะใครรับหนูขออยู่ที่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบสวยมากนะคะนี่ดูลายเขาสิคะ โอ้โหกัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไม้ที่สวยมากนี่ค่ะก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่ได้ไปนะคะตั้งโชว์ได้เลยนะคะตัวนี้ นี่ก็เดี๋ยวจะพอมีสำรองให้อยู่นะคะเดี๋ยวจะเช็คจำนวนออกมาให้อีกทีหนึ่งวันนี้ถ่ายให้ดูหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็น ชื่อว่ากรมพญาดำรงนะคะราชานุภาพนะคะชื่อเต็มนะคะสวยมากเขาเป็นไม้ป้ายแดงเงานะคะป้ายออกเขียวนะคะใครสนใจกรมพญาดำรงอันนี้เป็นไซส์น่าจะกระถางห้าหรือหกนิ้วประมาณนี้นะคะหนูขออยู่ที่ต้นละเอาไป สองร้อยสามสิบบาทนะคะกรมพญาดำรงราชานุภาพนะคะอ่าต่อไปกันที่วาสุกีนะคะเป็นไซส์ตั้งแม่เหมือนกันเป็นห้านิ้วหรือหกนิ้วประมาณนี้นะคะกระถางอันนี้อยู่ในตับเรือพระที่นั่งนะคะตับเดียวกับอ่าสุพรรณหงส์นะคะตับเดียวกันอันนี้จะเป็นใบยาวสีชมพูนะคะใครสนใจวาสุกีหนูขอกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบคุ้มมากนะคะสวยมากอันนี้มณีนาคราชนะคะแข้งด่างมาประมาณนี้นะคะ นี่ ยังไม่ขึ้นใบนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมณีนาคราชนะคะนี่ให้ดูกาบก่อนนะคะกาบมะปางทองนะคะเป็นไม้หายากแล้วนะคะตัวนี้สีออกน้ำตาลเหลือบนะคะ นี่ค่ะใครสนใจกาบมะปางทองหนูขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกาบแบบสวยเลยนะคะนี่เป็นช่อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพญามัจจุราชนะคะพญามัจจุราชใบแข็งก้านแข็งนะคะสีจะออกแดงเข้มนะคะตัวนี้ขอต้นละห้าสิบบาทนะคะพญามัจจุราชนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นลูกไม้ด่างนะคะลายปลาคาร์ฟอันนี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะเปิดด่างมาเรียบร้อยนะคะตัวนี้ อ่าอันนี้เขื่อนป่าสักนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้โทนแดงนะคะเขื่อนป่าสักแดงเงาเลยนะคะตัวนี้อันนี้ออกขาวใบยาวนะคะนี่ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะขาวใบยาวเปิดเขียวนะคะ อันนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะไม้โทนแดงนะคะแดงมาเลยนี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะกัดเม็ดออกแบบว่าแดงมาด้วยนะแต่มันคนละเฉดกันนะคะเม็ดของเขากับพื้นใบนะคะเริ่มกัดมาแล้วแต่ก็ค่อนข้างกลมกลืนกันเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับศิลาเพชรค่ะอันนี้นิลเสนนะคะนิลเสนขออยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะนิลเสนเป็นไม้เก่าค่ะก็หลายๆท่านจะได้ยินที่หนูพาไปชมบ่อยๆคือสุรเสนจะเป็นใบยาวนะคะอันนี้จะ คนละแบบกันนะคะชื่อนิลเสนชื่อคล้ายกันเลยนะคะขออยู่ที่ต้นละห้าสิบนะคะใบสวยค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะหงส์ดารุณตอนเด็กก็จะสีประมาณนี้เลยนะคะอันนี้คือกัดมาแล้วนะคะไซส์ที่ส่งคือเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มมาให้เห็นแล้วว่ามีลายนะคะก็จะอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะนี่ค่ะไก่ทองตอนเด็กจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะที่หนูบอกพื้นขาวนะคะเดี๋ยวเขาก็จะกัดแดงแบบต้นแม่เขานะคะอันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะคะเห็นสีเริ่มแดงมานิดหน่อยแล้วนะคะสำหรับไก่ทองนะคะไก่ทองเฉยๆนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับชายชนนะคะชายชนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวแอบดูก่อนมีสองต้นค่ะในกระถางนะคะใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับชายชนนะคะเขาก็ป้ายมาแล้วแดงมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเทราปตีนะคะเทราปตีขออยู่ที่ต้นละเอาไปไซส์นี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทแล้วกันนะคะสำหรับเทราปตีไม้ใบยาวนะคะสวยมาก นี่ อันนี้จะเป็นเมืองสีชนนะคะเมืองสีชนอันนี้ขออยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะหกสิบบาทเมืองสีชนค่ะเขาจะเป็นหน้าตาแบบว่าพื้นเขียวนะคะเม็ดขาวเม็ดแดงนะคะเม็ดแจ่มนะคะตัวนี้เนี่ยค่ะเวลาอยู่รวมกันสาววาลินนี่คือสวยมากนะคะหรือว่าทำกอก็สวยนะคะไม้ตัวนี้อย่างที่หนูเคยอ่าถ่ายต้นแม่ให้ชมเพราะว่าบางทีต้นแม่เนี่ยเอามาผ่าทีนึงหลายต้นก็จะเอาจอมนะคะจอมคือตัดหัวไปแล้วนะคะเอามาปลูกรวมๆกันไว้นะคะ สวยมาก หลวงราชเสน่หานะคะหลวงราชเสน่หาขออยู่ที่ต้นละสี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทเดี๋ยวหนูแปะต้นแม่ให้ชมนะคะสำหรับหลวงราชเสน่หานะคะ อ่าใครรออินทราลังสรรค์อยู่นะคะตัวนี้ก็ตอนนี้หนูมีไซส์อ่าห้าสิบบาทแบ่งนะคะแบบคุ้มๆเลยเป็นไม้เก่านะคะสำหรับอินทราลังสรรค์ใบแข็งนะคะอันนี้ขออยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะอินทราลังสรรค์เหลืออยู่ประมาณ ประมาณสี่ห้าต้นได้อยู่นะคะเดี๋ยวถ้าเจอเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตให้นะคะสำหรับอินทระลังสรรค์ต้นละห้าสิบบาทค่ะอ่าสาววารินนะคะไม้ที่พี่ๆถามกันมาบ่อยมากนะคะในช่วงนี้สำหรับสาววารินเนี่ยหนูชอบสีมากนะคะสีเป็นเอกลักษณ์มากใครสนใจนะคะหนูขออยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะตอนนี้ยังพอมีจำนวนอยู่นะคะสำหรับสาววารินฟอร์มสวยนะคะต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะสีเขาแบบจะโดดเด่นนะคะสำหรับตัวนี้อันนี้จะเป็นนิลนนท์นะคะไม้เก่านะคะนิลนนท์ขออยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะไม้ใบยาวนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดออกชมพูละเลื่อนะคะสำหรับพื้นใบของนิลนนท์นะคะ นี่อันนี้แก้วการดานะคะจะมีแบ่งต้นละสี่สิบบาทเป็นไม้ใบออกกลมๆนะคะใบใหญ่นะคะเวลาโตขึ้นใบใหญ่เลยแก้วการดาแบ่งไปที่สี่สิบค่ะอันนี้จะเป็น นางสุจิตตานะคะ พระนางสุจิตตาสวยมากนะคะ พระนางสุจิตตา หนูเดี๋ยวถ้ายังไง หนูหารูปต้นแม่ก่อนนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าหนูถ่ายไว้หรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดพอเขาเอาไปผ่าอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับพระนางสุจิตตา ใครสนใจนะคะ วันนี้มีไซส์สี่นิ้วมาแบ่งนะคะ หนูขออยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทนะคะสำหรับพระนางสุจิตตากัดสวยค่ะไม้ใบยาวนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะอ่ามีใบยาวมาแบ่งนะคะอันนี้จะเป็นสิวาลัยนะคะสำหรับสิวาลัยหนูก็แบ่งให้ราคาหกสิบบาทนะคะสำหรับสิวาลัยใบยาวสวยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ฟอร์มไม่สูงค่ะแต่ใบดกนะคะสำหรับสิวาลัย